ประชาพิจารณ์มันมาจากภาษาฝรั่งว่า Public hearing คุณฟังดูนะ hearing แปลว่าอะไร hear แปลว่าฟัง คุณใช้หูฟัง public ก็คือสาธารณะ คุณรับฟังสาธารณะ เขาไม่ได้บอกว่าให้สาธารณะมาลงมติ จึงเรียกว่าประชามติ
อืม
ฟังสาธารณะเพื่อที่จะได้ข้อคิดประเด็นที่เราอาจจะคิดไม่รอบคอบ เราเป็นเสนาบดีเจ้ากระทรวง ดูแลเรื่องนี้ของประเทศ จะกระทบคน หกสิบเจ็ด ล้านคนของประเทศ เรามั่นใจได้ไง ว่าเรากับพรรคพวกเราที่นั่งคิดนั่งร่างกันเนี่ย มันรอบคอบเพียงพอ เขาจึงต้องบอกว่าเมื่อเราคิดเป็นเบื้องต้นแล้ว ลองให้ Public hearing คือไปฟังจากคนทั่วไป เพื่อที่จะให้ได้ประเด็น ให้เราคิดให้รอบคอบ ประเด็นไหนอาจจะผิดไม่ดีไม่ควร ประเด็นไหนอาจจะควร เราจะได้มาปรับมาแก้โครงการของเราให้ใช้เงินของของประเทศคือของสาธารณะนั่นแหละของคนอื่นนั่นแหละให้มันรอบคอบที่สุด และไม่ส่งผลกระทบต่อสาธารณะ เราก็ต้องฟังสาธารณะ ผมเน้นนะครับ Public hearing เราแปลภาษาไทยว่าเป็นประชาพิจารณ์ แปลว่าเราฟังประเด็น ไม่ได้นับจำนวน เพราะอะไรจึงนับจำนวนไม่ได้ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย เวลาพอฟังปั๊บเนี่ยจะขนคนมา เมื่อก่อนนี้ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต ก็มักจะขนคน ฝ่ายต่อต้านก็จะขนคนเข้ามา ฝ่ายสนับสนุนโครงการก็จะขนคนเข้ามา แล้วก็มาตีกัน แล้วก็เพราะอะไรครับ เพราะเราคิดว่าเขามานับจำนวน เราต้องเอาคนมาเยอะๆเพื่อให้เขา
อืม แล้วมันมันเหมือนขู่ฝั่งตรงข้ามด้วยอาจารย์ ในบางกรณีนะ ก็คือฝั่งตรงข้ามอยากแสดงความเห็นกลายเป็นเลยไม่กล้ามาร่วมหรือไม่กล้าเข้าแสดงความเห็น
อ่า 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 แล้วก็กลายเป็นว่าความเห็นของฉันเยอะกว่า
อืม
แต่เข้าใจผิดครับ นั่นคือประชามติ ซึ่งประเดี๋ยวผมจะพูดต่อไป
ครับ
เป็นประชามติซึ่งแก้ปัญหาไอ้ที่คุณขนมามันไม่ใช่ประชามติด้วยซ้ำแต่ว่าคุณมามั่ว
อืม
คราวนี้ พอบอกว่ารับฟังความเห็นประชาชนผ่านอินเทอร์เน็ต
<chuckles> อาๆ
มันก็เลยกลายเป็นคนที่เข้าไปเพื่อที่จะแสดงความเห็นแบบอินเทอร์เน็ต ก็เฉพาะคนที่คุ้นเคยกับกระทรวงการคลังที่ประกาศ ถามบอกถามจริงๆ คุณศักดิ์ชัย คุณรู้มาก่อนไหมว่าเขาจะฟังความเห็นทางอินเทอร์เน็ต แล้วเข้าไป
ไม่รู้เลยครับ
เข้าไปเว็บไหนอะไรยังไงคุณรู้ไหม
ใช่ ขนาดคิดว่าเราทำงานด้านนี้นะอาจารย์ พูดตามตรงเราก็ควรจะรู้มากกว่าคนทั่วไปนิดหนึ่งอะ ผม ผมอาจจะไม่ได้ตามข่าวเยอะ
อืม
แต่ว่าถ้าเทียบกับคนทั่วไปผมก็คิดว่าเราก็ต้องมากกว่าเขานิดหนึ่ง แต่เนี่ยขนาดเรายังไม่รู้เรื่องอะ จะไปหวังให้คนทั่วไปเขารู้เรื่องเนี่ย
อืม
ผมว่า โอ้โฮ ยากมากเลย
ครับ
ไม่ไม่ใช่แค่ฉบับเดียวด้วย เท่าที่เห็นมีอีกหลายเรื่อง แต่ว่า อะ ยกตัวอย่างอย่างประเด็นเนี้ยมันกระทบกับเรา แต่เรามารู้เมื่อเขาจะดันแล้วอะถึงจะรู้เรื่อง
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่ามีคนเข้ามากี่พันคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เห็นด้วย บูชิต ภาษาฝรั่งเขาด่ากันว่าอย่างนี้เขาเรียกว่ามันขี้วัว เป็น
ครับ อา ๆๆฟังแล้วเบาเลยอาจารย์
<laughs> มันมันมันประเภทเหลวไหล
ฟังภาษาไทยแล้วดูเบา <chuckles>
อ่า เหลวไหล
อา